สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมาก้อยเห็ดปวกเด้อจ้าพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดปวกหลายเนาะ เห็ดปวกมาเกิดอยู่ไสพี่น้อง เกิดอยู่หน้าเฟซพี่น้องเอ้ย หลายแฮงเนาะ ผู้ใดก็เก็บเห็ดปวกเนาะ ออกหลายอีหลีจ้าปีนี้ หลังจากที่เฮาอูเสร็จนะคะ เห็ดเฮานี่สุกแล้วนะคะ เฮาก็สิมาใส่เครื่องนะคะ เครื่องปรุง ก็จะมีผงนัวนะคะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะคะ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเด้อจ้ะ ขั้นตอนนี้ มักเผ็ดน้อยใส่น้อยจ้า บีบบักนาว อันนี้ก็คือกันจ้ะพี่น้อง มักส้มแฮงก็ใส่หลาย มักส้มน้อยก็ใส่น้อยคือกันจ้ะ แล้วก็เฮาก็มาใส่ไอ้ปลาร้านะคะ ปลาร้านี่คือปลาร้าขวดนะคะ ถูกหลักอนามัยนะคะ สะอาด ปลอดภัย หลังจากที่เฮาใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้ว เฮาก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสชาติตามใจชอบเลยนะพี่น้องเอ้ย ปรุงตามใจชอบเฮาเลยเด้อจ้า มักนัวส่ำใด มักส้มส่ำใด มักเผ็ดส่ำใดก็ปรุงเอาจ้ะพี่น้อง ตามใจมักตามใจชอบเลยจ้ะ สีสันก็สิน่ารับประทานจ้ะ เฮาก็ชิมรสชาติเลยบัดนี้ ถ้ารสชาติเป็นที่น่าพอใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาก็จะไปเตรียมหอมที่เฮาซอยไว้นะคะ หอมที่เฮาซอยไว้เอามาคลุกเคล้านะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ หอมลงไปเลยจ้ะ ขาดหอมหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าอย่าขาดใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดนี่เป็นอิหยังที่แบบชูรสชาติของการก้อยเห็ดหลายเด้อจ้ะพี่น้อง มันหอม หอมแซ่บย้อนใบมะกรูดนี่ล่ะพี่น้อง หอมชื่นใจ สีสันน่ารับประทานบ่จ้าพี่น้อง ก้อยเห็ดปวกของเฮานะคะ ก้อยเห็ดโคลน มักแฮงจ้ะเมนูก้อยเห็ดนี่ แล้วก็ได้ออกมาแล้วจ้า ก้อยเห็ดของเฮา มาจ้ะพี่น้องเอ้ย มากินก้อยเห็ดนำกันเด้อจ้าพี่น้อง